ต้องไปขอพี่หมีมาใช่ไหม พี่หมีขาพี่หมีขาขอสีเขียวให้น้องอัญชันหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้ยังไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อยังไม่เสร็จเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวถามพี่หมีสิพี่หมี พี่หมีมีสีเขียวไหมเอ่ย พี่หมีบอกว่าไงนะ พี่หมีบอกว่ามีค่ะ
เนี่ยหนูจะเอามาทำแล้วทำให้ Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you? Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Black color, black color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Black color, black color, where are you? Here I am, here I am, how do you
วันนี้อัญชันจะมาทำอะไรคะ
เรามารีวิว สีนี้ค่ะ
สีค่ะ เรามีสีทั้งหมดกี่สีเอ่ยวันนี้
สี
น้องอัญชันมีทั้งหมดกี่สีคะ
1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
มีทั้งหมด12สีกันเลยทีเดียว
วันนี้ฉันมีสีมาด้วยค่ะ
มีสีมากี่กล่องเอ่ยวันนี้
12ก่อน
เอ้ย มีมาแค่กล่องเดียวไม่ใช่เหรอ
หนึ่งก่อน
น้องชายมีสีมาหนึ่งกล่อง ในสีหนึ่งกล่องมีทั้งหมดกี่สีเอ่ย
12สี
ไหนเรามานับกันซิมี12สีจริงไหมคะ
1 2 3
นับตรงไหนดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
โอเค มีทั้งหมด12สีเลย very good แล้วฉันมีอะไรมาอีกครับวันนี้
น้ำสี
ไหนหมุนมาอีกหนึ่งด้านสิหนังสืออะไรเอ่ย
ชำพันกับภาษาอังกฤษ
ไหน โชว์
พูดกับเป็นภาษาอังกฤษ
ไหนเราโชว์ให้เพื่อนๆดูซิเราเป็นหนังสืออะไรเนี่ย
ค่ะดีนะ แบบดูทำแบบนี้ก่อน
หนังสือระบายสีไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
นะใช่อยู่แล้วจ้ะ
อ๋อใช่อยู่แล้วค่ะ โอเค
แบกออกมาก็ได้อยู่แล้ว
อุ้ยเปิดออกมา สีเยอะแยะมากเลย น้องอัญชันเรามีสีอะไรบ้างเอ่ย
แบกออกมาจะเป็น
บอกเพื่อนๆสิคะ
สีแดงแล้วก็สี
สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
orange
Orange สีต่อไป สี
red
black สีดำค่ะ
red
สีต่อไปเอ่ย สีอะไรคะ สีเขียว
green
green โอเค สีต่อไปสีอะไรคะ
สี ฟ้า
สีฟ้า ภาษาอังกฤษว่า
Blue
blue สีต่อไปล่ะคะ
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
Purple
purple โอเค สีต่อไป
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
Purple
purple โอเค สีต่อไปล่ะคะ
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
Yellow
yellow โอเค สีต่อไป
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษล่ะคะ
Red
red โอเค สีต่อไปค่ะ
สีขาว
สีขาว เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
White
white โอเค สีต่อไป
สีเขียว
สีเขียว เราเรียกว่าอะไรคะ
Green
green โอเค สีต่อไปล่ะคะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล เราเรียกกันว่า
Brown
brown โอเค เก่งมากเลยค่ะ สีสุดท้ายแล้วค่ะน้องอัญชัน สีอะไรเอ่ย
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน เราเรียกกันว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
อ่ะ
อ่ะ blue โอเค very good
แก้มยิ้มเลย
แก้มยุ้ยเลย ต่อไปเรามาจะระบายสีไดโนเสาร์กันใช่ไหมคะ
นั่นเราจะป้าเบรกคันนี้ก่อน
โอเค เราพร้อมกันแล้วหรือยัง
พร้อมกันแล้ว
พร้อมหมดแล้วเราไปดูกันเลย น้องอัญชันเราพร้อมที่จะระบายสีแล้วหรือยังคะ
มันกลายเป็นสีน้ำตาลล่ะ
เหรอ วันนี้อัญชันจะมาระบายสีรูปอะไรเอ่ย
มันกลายเป็นสีน้ำตาลล่ะ
พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย ดูสิ วันนี้เราจะระบายสีรูปอะไร อ๋อ เต่าทองสีแดง เพราะนั้นเราจะมีสีอะไรบ้างคะ สีแดงกับสีดำใช่ไหมคะน้องอัญชัน
เหมือนไฟไหม้เลยใช่ไหม
โอ้ ทำไมไฟไหม้ด้วยล่ะ
ยังไม่ใช่ ไฟมันไม่ไหม้
ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม เราทาไปก่อน
แต่เราก็เปลี่ยนสีได้
ใช่แล้ว โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สีแดง เต่าทองสีแดงของน้องอัญชัน
ไหนเรามาดูซิว่า
น้องอัญชัน ระบายสีไปถึงไหนกันแล้วเอ่ย
สีกันเลย
ดูสิ เต่าทองสีแดงของน้องอัญชันทั้ง3ตัวจะกลายเป็นสีแดงแล้วหรือยัง โอ้โอ้ อ้าว ทำไมกลายเป็นสีแดงทั้งตัวอย่างนี้ล่ะคะ น้องอัญชัน
หมดแล้ว
แล้วสีดำอ่ะ เราจะเติมตอนไหนดีคะน้องอัญชัน เราจะได้หรือเปล่า ไหนนะเต่าทองสีแดงหัวสีดำของน้องอัญชันกลายเป็นเต่าทองสีอะไร สีแดงทั้งตัวเลยเหรอคะ อุ้ยดูสิ ดูเล็บน้องอัญชันสิเรามีทั้งหมดกี่สีเนี่ย สีชมพู สีเหลืองและสีอะไรเอ่ย เรามีสีแดงด้วยใช่ไหมที่เล็บหนูอ่ะ โอเค ตอนนี้น้องอัญชันจะทาสีอะไรคะ อุ้ยทำไมสีดำมาเป็นก้อนอย่างนั้นล่ะคะ มาเป็นก้อนอย่างนั้นเลยเหรอ ขาใหญ่มากเลยน้องเต่าทองตัวนี้ เราทำยังไงน้องเต่าทองตัวนี้ดี ขาอีกข้างหนึ่งอะคะ
กระดาษต้นสีดำ
โอ้ขาอีกข้างหนึ่งก็ต้องสีดำเหมือนกันใช่ไหมคะ ลงไปเลย สุดยอดเลย
อันนี้นิ้งด้วย
อีกอันหนึ่งด้วยเหรอ ก่อนสิ คุณพ่อเต่าทองเขาหัวเขายังเป็นสีแดงอยู่เลยหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
กันนั้นไม่ต้องเป็นอะไรอ่ะ
โอเค
ถ้าหัวเด็กเป็นเลยอ่ะ
โอ้คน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 แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ
เราจะสีแดงมาอีกสี
โอเคเวลาเราเปลี่ยนสีอย่าลืมล้างสีที่ปลายพู่กันด้วยนะคะไม่งั้นเราจะกลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้น้องชันคะ น้องชันใกล้เสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเราเหลือกี่ตัวคะ
เหลือหนึ่งตัว
เหลือหนึ่งตัวแล้วทาเป็นสีอะไรคะ
สีแดง
โอ้สีแดงเหมือนกันเลยโอเค เดี๋ยวป้าอ้วนจะกลับมาดูใหม่นะคะโอเคไหมคะ
เล็บอยู่
ล้างเล็บทำไมล่ะคะ ฮะ
เป็นการไปทา
ไหนดูสิไหนดูนิ้วอัญชันสิโอ้โอ สีแดงเลยนี่นะ ไหนขอดูเล็บหน่อยสิคะ
ล้างไปหมดแล้ว
เล็บน้องอัญชันสีอะไรเอ่ยดูสิ สีเล็บน้องอัญชันยังอยู่หรือเปล่าขอดูอย่างนี้หน่อย
ยังไม่อยู่
ไหนหมุนมาอีกหนึ่งด้านสิ โอ้โอ ยังสียังมีอยู่เลย
อ้าว ใกล้จะล้างหน้าแล้วไม่อยู่
ฮะอะไรนะคะ
ยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดนะจ๊ะ
อันนี้ก็ยังไม่อันนี้ก็หลุดไปแล้วอันนี้ก็หลุดแล้วแบบแล้วมันก็ได้
โอเค ไหนมาดูกันสิ ใกล้เสร็จแล้วหรือยังนะ มาดูผลงานกับน้องอัญชันกันหน่อยดีค่ะ อ๋อ อันนี้คือลูกเต่าทองอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ รอบแรกสีมันข้นไปใช่ไหมคะน้องอัญชัน น้องอัญชันเลยเอาสีไปผสมน้ำนิดนึง เพื่อให้สีมันละลายแล้วให้ทากันง่ายๆใช่ไหมคะ ว้าว ผลงานอันสวยสดงดงามของน้องอัญชัน ดูสิดูสิ จะเหมือนน้องเต่าทองสีแดงหรือเปล่านะ น้องอัญชันจะระบายสีเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โอ้
ป๊าป๊าจะอ้อที
โอ้โอ
ป๊าป๊าจะอ้อ
้ ทำไมล่ะคะ อยากโอโอไม่ได้หรอ ไหนเรามาลองดูกันอีกมุมซิว่าน้องอัญชันระบายสีไปถึงไหนแล้วเอ่ย ว้าว สวยงามมากๆเลย น้องเต่าทองสีแดงของน้องอัญชัน ไหนเรามาดูกันสิว่าน้องอัญชันระบายสีไปถึงไหนแล้วคะ โอ้โหน้ำจากใสๆสีดำหมดเลยแสดงว่าน้องอัญชันล้างแปรงทุกครั้งที่เปลี่ยนสีเลยใช่ไหมคะ ว้าวสีก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันน้องอัญชันกันดีกว่า โอ้โอ
ไม่ได้ อันหนูไม่ได้เอาเช่นที
ทำไม ล่ะ ใกล้เสร็จหรือยังคะน้องอัญชัน ถึงไหนแล้วเนี่ยตัวสุดท้ายนี่นะ
ว่าใครช่วยหน่อย
ช่วยอะไรดีคะ
ไม่ใช่หนูทำเละเทะ
ฮะ ทำไมล่ะ
เดี๋ยวจะอะไรน้ำ
ล้างน้ำก่อนนะคะ เร็วเราไปเก็บรายละเอียดน้องเต่าทองอีกหนึ่งตัวกันดีกว่า เหลือแค่ตัวเดียวเราก็เสร็จแล้วนี่นะ น้องจะระบายสีลูกอะไรอยู่คะตัวนี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อ๋อสตรอเบอรี่มีสีอะไรบ้างคะ
สีดำทาไปแล้ว
สีดำทาไปแล้วตอนนี้กำลังทาสีอะไรเอ่ย
นั่นสีทาสีแดง
สีแดงเราเรียกสีแดงเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Red
Red เหลือสีอะไรอีกที่อาจารย์ยังไม่ทา
ขาวอยู่
ขาวอยู่เอ๊ะแล้วตรงนี้ล่ะน้องทาสีอะไรเอ่ย
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรเอ่ย ฮะ
Green
Green โอเค และอันนี้ใกล้เสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
จะใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว ดูสิน้องใช้มีสีเขียวอยู่ในถาดหรือยังเอ่ย
ไม่มี
ยังไม่มี
เลย
เราต้องไปหาสีเขียวที่ไหนเนี่ย
นี่ที่นี่มี
ต้องไปขอ
นี่ไงนี่ไง
พี่หมีมาใช่ไหม พี่หมีขาพี่หมีขาขอสีเขียวให้น้องฉันหน่อยได้ไหมคะ
ไอ้ยังไม่เกี่ยวเลย
อ๋อยังไม่เสร็จเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวถามพี่หมีสิพี่หมีมีสีเขียวไหมเอ่ย พี่หมีบอกว่าไงนะ พี่หมีบอกว่ามีค่ะ
เนี่ยหนูจะเอามาทำแล้วทำให้ตะบ้านตะบ้านแล้ว
ดูสิเรามีสีเขียวกี่อันนะเรามีสีเขียวสองสีน้องฉันอยากได้สีเขียวอันไหนเอ่ย
หนูได้ เอาสีแดงทำมันให้เสร็จก่อน
อ๋อเราจะทาสีแดงให้เสร็จก่อนโอเคพี่หมีขาเดี๋ยวเรามาใหม่นะคะ เฮ้ย สีเขียวน้องอัญชันมาแล้วนี่นะ ไหนมาดูสิน้องอัญชัน สวยขนาดไหนเนี่ย ว้าว ได้สีเขียวที่รูปสตรอเบอรี่กันแล้วค่ะ น้องอัญชัน เราจะเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรูปนี้เราเรียกว่ารูปอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
รูปสตรอเบอรี่ว้าว
คนที่ว่าจะนำ
เฮ้ยเลยคู่ไหนดูซิเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้คือของน้องอัญชันนะคะรูปสตรอเบอรี่สีแดง
จะกลายเป็นสีเขียวไหม
ไหน
เพราะว่าน้ำจะกลายเป็นสีเขียวไหม
ไม่หรอกน้ำกลายเป็นสีดำแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรามีแต่สีดำเราล้างพู่กันแล้วกลายเป็นน้ำสีดำไปเลยเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนเฉาก๊วยเหรอ
ชาวกล้วย
เฉาก๊วยสีอะไรคะ เฉาก๊วยสีดำด้วย
ช็อกโกแลตสีดำ
เอาไอ้ช็อกโกแลตก็สีดำอันนี้สีเหมือนอะไรนะสีเหมือนช็อกโกแลตกันเลย
เราต้องให้มันดิบอะ
ฮะ
ต้องให้มันดิบ
โอเค ไหนดู ไหนยกมาให้เพื่อนๆดูซิสวยไหมเอ่ย
ต้องให้มันดิบด้วย
ติดอะไรคะ
ต้องให้มันดิบด้วยกัน
เหรอไหนน้องอัญชัน ยกมาให้เพื่อนๆดูซิ
ต้องให้มันดิบด้วยกันเลยอะ
ไหนถือดูซิ
ดิว น่ะว่า
ไหนยกมาซิ น้องอัญชันถือหน่อย
มันเหมือนอะไรจับโทนเลยอะ
จับมันนี้ค่ะ โอเคสวยมากมาย ว้าว